โอเคครับทุกคนวันนี้อยู่ผม ArmyRacing อีกเช่นเคยนะครับ นี่ร้อยยี่สิบห้าเรา ก็ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตอะไหล่เวฟร้อยยี่สิบห้ากันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจัดอะไรมานะทุกคนเออเราไปดูเลย นี่นะครับสิ่งที่เราจัดมานะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ นี่นะ จากร้านดาวสว่างนะทุกคน ของจะตรงปกไหมนะสั่งมา เอ้ยได้สติกเกอร์ด้วยป่ะ นี่ครับ ที่เราสั่งมาก็จะเป็นชุดนี้เลยนะ ปลายแฮนด์เดโทน่านะครับ แล้วก็เป็น ปลอกแฮนด์เดโทน่า นิ่มๆเลย ปลายเขาก็ ไอ้นี้มาให้แล้วนะครับตัดมาให้แล้วนะ มันจะใส่ได้ไหมล่ะ อันนี้ตัวใหญ่ใส่ฝั่งคันเร่งนะครับอันนี้ตัวเล็กใส่ฝั่งซ้าย นิ่มๆเลยนะ เดี๋ยวเรา ไปดูวิธีใส่กันเลยนะครับ นี่นะทุกคน เราต้อง เอาไอ้ตรงนี้ออกด้วยนะครับตรงที่มันเป็นตุ่มๆนี่นะเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะครับแล้วก็ตรงนี้มันก็จะมี เหมือนนูนๆประมาณแบบนี้ครับแต่ว่าผมตัดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะครับใส่ยังไงให้มันสวยนะนี่ต้องเอาออกนะครับพวกเป็นตุ่มเป็นตุ่มนี่ เดี๋ยวปลอกแฮนด์เรามันจะนูนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลย นี่นะคนเราก็ถอดของเดิมออกแล้วนะครับ สิ่งที่มีต้องมีสองอย่างนี้ครับมีดแล้วก็ตะไบครับ เดี๋ยวเราต้องเอาตรงนี้ออกด้วยนะครับ ก็ ค่อยๆทำไปนะครับระวังโดนมือด้วยนะ ไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับ มันไม่กี่บาทหรอกอันนี้ ประมาณสามสิบนี่นะครับก็ เด็กๆก็ระวังมือด้วยนะครับจะให้โดนมือนะ นี่นะทุกคนเอาเรียบๆประมาณนี้นะครับพอมันไม่เป็นนูนนะครับ ก็ไม่ค่อยเทียบเท่าเรียบเท่าไหร่นะครับ เอาประมาณนี้ อย่าเอาเรียบเกินครับให้มันมี ขรุขระบ้างนะครับพอมันยึดอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราไป ใส่ปลอกแฮนด์กันเลย let's go นี่ครับ หลังจากที่เราแต่งเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาใส่เลยนะทุกคน ฝั่งใหญ่ใส่ฝั่งคันเร่งนะ มันจะมีลูกศรไม่ไม่ใช่ลูกศรครับเป็นตัวหนังสือนะทุกคน เดโทน่า อันนึงจะกลับหัวอันนึงจะขึ้นบนเอาใส่ให้มันถูกฝั่งนะครับ ก็ใส่กันเลย ง่ายๆครับมือเดียว ถ้าใครอยากให้ใส่ง่ายกว่านี้ก็ แนะนำ ใช้เป็นน้ำสไลด์นะทุกคน เดี๋ยวค่อยยัดใส่อีกนะครับเดี๋ยวมาใส่อีกฝั่งกันเลย คำว่า เดโทน่านะครับ ฝั่งนี้ใส่ง่ายๆเลย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ จุกมันนะครับตรงปลายแฮนด์นี่นะใครที่มีอันเก่าก็ ตอกออกนะทุกคน เดี๋ยวเราไปแกะใส่กันเลยโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ใส่เสร็จแล้วนะครับก็ใส่ยากมากเลยนะทุกคนเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ค่อยตรงนะครับ ดู งานโอ้ยเฮีย ไม่เป็นไรนะครับก็ แค่ร้อยห้าสิบบาทเออร้อยหกสิบประมาณนี้ ก็ได้การอยู่นะครับมันนิ่มดีนะครับ นิ่มจัดเลย อ่าใส่แล้วมันก็เฟี้ยวประมาณนี้เลย ทุกคนว่ามันเข้าไหม ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ห่างนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นไงเฟี้ยวไหม ร้อยยี่สิบห้าเรา ก็จานก็อัปเดตมาใหม่นะครับใครที่ยังไม่ดูคลิปก็ ไปดูกันได้นะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะทุกคน ก็อัปเดตอะไรแค่นี้แหละก็เพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวจะว่าอัพแต่คลิปอะไรไม่ขยับนะเออ โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าทุกคน let's go.